สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน WordPress Dashboard และปรับแต่งค่าพื้นฐานต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้ทำการอธิบายสอนในส่วนต่างๆไปแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายต่อนะคะ ในส่วนของเมนูที่มีชื่อว่าความเห็นหรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า Comment และในส่วนของเมนูที่มีชื่อว่ารูปแบบบล็อกหรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า Appearance นะคะ เรามาดูในส่วนของเมนูแรกกันนะคะ ก็คือส่วนของ Comment นะคะ Comment หรือว่าภาษาไทยที่เรียกว่าความเห็นคือ คือศูนย์ควบคุม ปรับเปลี่ยน ลบ แก้ไขคอมเมนต์ต่างๆ พร้อมทั้งบล็อกคอมเมนต์ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาตรงที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในเว็บไซต์ของเราตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งคอมเมนต์ตรงส่วนตรงนี้นะคะ คือส่วนคอมเมนต์ที่ได้มีการโพสต์ลงในเว็บไซต์ของเราแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ หรือว่าเราจะบล็อกเอ่อคอมเมนต์นี้ออกไปได้นะคะ ตรงอยู่ในส่วนตรงนี้ถ้าเราต้องการบล็อกก็คือไม่อนุญาต หรือว่าเราจะมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ให้เราคลิกที่ตอบกลับ หรือเราจะมีการแก้ไขให้คลิกที่แก้ไข หรือว่าเราจะมีการลบก็โดยการย้ายไปที่ถังขยะนะคะ นี่คือส่วนของเครื่องมือที่มีชื่อว่าความเห็นนะคะ ต่อมาเครื่องมือรูปแบบบล็อกหรือว่าในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Appearance คืออะไร คือศูนย์ควบคุมความสวยงามของหน้าเว็บไซต์ ทั้งควบคุมการเปิดปิด แสดงผล วิดเจ็ต หรือเครื่องมือเสริมบนหน้าเว็บไซต์ที่ทำให้เว็บไซต์เรามีรูปเล่นที่สวยงาม โดดเด่น และตรงกับความต้องการของงานมากขึ้น พร้อมทั้งในส่วนนี้ที่มีเอาไว้จัดการเมนูให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เราเรามาดูเครื่องมือที่ใช้ลงใช้ในของรูปแบบบล็อกหรือว่า Appearance ของเรากันนะคะ เรามาดูในส่วนแรกค่ะ ส่วนที่มีชื่อว่าทีมนะคะค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราจะได้แสดงหน้าต่างตรงนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นว่าในเว็บใน WordPress ของเราตัวนี้ เราได้มีการลงธีมอะไรไว้บ้าง จากที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะได้เห็นได้ว่าเรามีการลงธีม ยี่สิบเอ่อ สองพันสิบหก สองพันสิบห้า และ สองพันสิบสี่ ซึ่งเว็บไซต์ของเราตรงนี้เราจะได้เห็นได้ว่าเราใช้มีการใช้หน้าเอ่อธีมที่มีชื่อว่า สองพันสิบหก นะคะ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนธีมเราก็สามารถมาเลือกธีมตรงนี้แล้วก็ใช้งาน ในส่วนการวิธีการลงธีมใหม่ ตรงนี้นะคะ เราจะมีการอธิบายสอนโดยอย่างละเอียดภายในบทถัดไปนะคะ เรามาดูในเครื่องมือต่อมานะคะ คือในเครื่องมือของ Customize หรือว่าภาษาไทยที่เรียกว่าปรับแต่งนะคะ เราเข้ามาดูกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่เอาไว้เซตธีม แล้วก็พร้อมกับการการ preview เพื่อที่จะแสดงผลหลังจากการที่มีปรับแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีเครื่องมือที่เราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นการ preview หน้าเว็บไซต์ที่เราได้มีการปรับแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรายละเอียดในการปรับแต่งวิธีการปรับแต่งตรงนี้เราจะมีการสอนโดยอย่างละเอียดภายในบทถัดไปนะคะ ต่อมาเรามาดูเครื่องมือต่อมาคือ Widget นะคะ Widget ก็คือเครื่องมือเสริมบนหน้าเว็บไซต์ที่ทำให้เว็บไซต์ของเรา หรือของเรามีรูปเล่นที่สวยงามโดดเด่นและมีความต้องการของมีตรงกับความต้องการของงานมากขึ้นนะคะ การใช้งานก็จะเป็นลักษณะในการ drag and drop ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเห็นได้ว่าในหน้าเว็บไซต์เรามีการใส่อะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วเราต้องการใส่อะไรเพิ่มเติมเพื่อตกแต่งหน้าเว็บไซต์เราตรงเราจะใช้ในส่วนนี้ในการตกแต่งกันนะคะ ซึ่งวิธีการต่างๆในการใช้ widget ตรงนี้เราจะมีการอธิบายเพิ่มเติมโดยอย่างละเอียดในบทถัดไปนะคะ เรามาดูเครื่องมือต่อมาคือเมนูค่ะ เมนูเป็นการจัดการหน้าเมนูต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เว็บไซต์ตอนนี้ของเราคือเรายังไม่มีการสร้างเมนูใดๆทั้งสิ้นมันจึงแสดงออกมาเป็นในหน้าลักษณะนี้นะคะ ซึ่งวิธีการสร้างเราจะสอนในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ในส่วนต่อมาคือส่วนหัวค่ะ หรือว่าในภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า header นะคะ ในส่วน header ตรงนี้เป็นส่วนหัวของเว็บไซต์ ส่วนหัวของเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ที่เอ่ออาจจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรา โดยรูปภาพเหล่านี้อาจจะมีลักษณะที่ใหญ่ แล้วก็จะมีการเพิ่มรูปภาพตกแต่งเว็บไซต์ให้สวยงามเพิ่มเติมค่ะ ลงมาดูในส่วนต่อมานะคะ ในส่วนของพื้นหลังค่ะ ในส่วนของพื้นหลังคือเป็นภาพเป็นการที่เราใส่ภาพหรือว่าสีพื้นหลังของเว็บไซต์ของเรานะคะ ตรงนี้จะทำให้พอเราเข้ามาแล้วเราจะมีเครื่องมือที่ให้เราปรับเปลี่ยนใส่รูปภาพพื้นหลัง พอตรงนี้จะเป็นส่วนของ preview ว่าเมื่อเราปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วหน้าเว็บไซต์ของเราจะเป็นในลักษณะใดนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือต่อมาก็คือในส่วนของตัวแก้ไขหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า editor นะคะ เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้ว ส่วนนี้คืออะไร ตรงนี้จะได้เห็นจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเราจะเห็นโค้ดมากมายเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของโค้ดที่ทำให้เราเข้าไปแก้ไขไฟล์ธีมได้โดยตรงเลยนะคะ เราลองมาดูโค้ดข้างใน จะเห็นได้ว่าไฟล์โค้ดตรงนี้เราจะเป็นในลักษณะ ซี เอส เอส ค่ะ เราสามารถมาตกปรับตกแต่ง ซี เอส เอส ตรงนี้ของเว็บไซต์เราได้โดยตรงได้โดยตรงเลยนะคะ เมื่อเราได้ทำการปรับแต่งตรงนี้เสร็จแล้วให้เรากดอัปเดตไฟล์เพื่อเป็นการบันทึกการแก้ไขที่เราได้แก้ไขไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องมือทั้งหมดในรูปของรูปแบบบล็อกนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้เราได้มีการอธิบายรายละเอียดคร่าวๆต่างๆสำหรับเครื่องมือที่มีชื่อว่าความเห็นหรือว่าภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่าคอมเมนต์และเครื่องมือที่มีชื่อว่ารูปแบบบล็อกหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า appearance นะคะ ซึ่งเครื่องมือถัดไปเราจะสอนอธิบายในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ